รถกระบะนะฮะโฉมหน้าหมูป่ามาให้ทั้ง สอง คันนะตัว Entry นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตัว Mid นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สอง คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ทั้งนั้นเลยนะครับไมล์สามหมื่นกับเลขไมล์ห้าหมื่นนะครับราคาเพียงนะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับก็มีนะครับมีรับประกันหลังขายนะครับฟรีค่าใช้จ่ายฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับ สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะ เอส พี Car หนึ่งแปดหก นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับจัดนะครับรถกระบะนะฮะโฉมหน้าหมูป่ามาให้ทั้ง สอง คันนะตัว Entry นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตัว Mid นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สอง คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ทั้งนั้นเลยนะครับนะเลขไมล์สามหมื่นกับเลขไมล์ห้าหมื่นนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่ดูนะฮะโฉมนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะราคาเพียงนะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะฮะผ่อนได้ถึง เจ็ด ปีด้วยนะครับดอกเบี้ยพิเศษก็มีนะครับมีรับประกันหลังขายนะครับฟรีค่าใช้จ่ายฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพท้ายซอยนะครับเปิดทุกวันนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่ไปดูนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัว Entry กันก่อนนะครับ Entry เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับซึ่งค่อนข้างหายากมากนะตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ นะตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับโฉมหน้าหมูป่าพร้อมชุดแต่ง Vazooma มาให้นะครับ นี่เลยนะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าด้านข้างนะฮะล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กสีเทานะครับนะยางอันนี้ยางยางโยโกฮาม่านะครับ นี่ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ยางปีใหม่นะครับ ชายบันไดจะเป็นสีดำด้านนะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ในส่วนตัวภายในนะ ตัว Entry ก็จะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้ ก็ถือว่าเบาะนะครับ ปีกเบาะต่างๆ สวยๆเลยนะฮะเดินด้ายด้ายขาวพวงมาลัย multi นะครับสามก้านแบบนี้เลขไมล์สามหมื่นเจ็ดพันโลนะครับ นะแล้วก็จอนะครับรองรับ Apple CarPlay Auto นะครับเกียร์ออโต้หก สปีด แล้วก็เพิ่มกับ e mode โหมด Eco Mode Power Mode นะตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab cab เปิดได้นะ กว้างกว้างเลยนะฮะมีพรม Diamond Cut มาให้นะครับตัวรถนะครับ body body part เดิมๆนะฮะช่วงล่างจะเป็น Super Flex นะครับ Suspension นะครับสวยๆแบบนี้เลย ไฟท้ายนะครับเป็น Guiding Light นะครับแบบนี้ นะไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้อยู่ ตัว Entry ยังไม่มีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมาให้นะครับนะคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับสนใจยังไงนะฮะติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าบริการนะครับอ่ะใครที่สนใจนะฮะจัดมาได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันที่สอง คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นตัว Mid นะฮะนะ สองจุดสี่ Mid Prerunner นะครับ Smart Cab ปี สอง พันยี่สิบสอง เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะครับได้เป็นสีบรอนซ์สวยๆนะเราจะดูความต่างนะครับระหว่างตัว Mid แล้วก็ Entry นะจะเห็นได้ชัดเลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยถ้าเป็นตัว Mid ก็จะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้แล้วก็มีตัวสีดำ Ghost Black ติดมาให้ด้านหน้านะครับแล้วก็ Mid เขาจะให้เซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ นะครับอ่ะพาด้านข้างล้อแม็กนะครับยางต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะเป็นยางโยโกเหมือนกันล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะในส่วนตัวกระจกพับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เบ้าเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมชายบันไดก็เป็นสีดำด้านแต่ตัว Mid นะครับ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะฮะแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับปรับได้ถึงหกทิศทางนะครับ พวงมาลัยสามก้านเหมือนกันนะครับนะตัวนี้จะหุ้มด้วยหนังนะครับเลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพันนะนี่รับโทรศัพท์ต่างๆได้หมดจอนะครับจะปรับนะครับ ดีกว่าตัว Entry นะฮะจอจะเป็นแบบนี้นะฮะรองรับในส่วนของตัว Bluetooth เอ เอ็ม ยู เอส บี ต่างๆได้หมดแล้วก็ Air Manual Gear Auto หก Speed เหมือนกันนะครับนะ Open Cab เหมือนกันนะฮะด้านหลังก็นะครับเหมือนกันเลยไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ตัว Mid ก็จะ ได้เป็นช่วงล่างก็เหมือนกันนะครับ มาเพิ่มด้านหลังที่เพิ่มมานะฮะจะมีกล้องถอยหลังมาให้นะไฟเบรกตัวที่สาม นะฮะแล้วก็จะติดเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะครับตรงนี้ นะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับปี Entry ปียี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้ปียี่สิบสองราคาเท่ากันนะฮะลองเลือกดูนะครับลูกค้าว่าจะเอาคันไหนดีนะครับสำหรับ Entry กับ Mid นะ ไม่แตกต่างเท่าไหร่เลยตัวเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนกันนะครับต่างที่ปีต่างตัวออปชันนิดๆหน่อยๆนะครับใครที่สนใจคันไหนนะครับก็สามารถแคป หน้าจอมาได้ ดูให้ได้เลยนะครับ add เบอร์นะจะมีด้านล่างนี้นะฮะแล้วก็ add ไลน์นะครับนะหรือว่าลูกค้าที่อยู่ละแวกมีนบุรีรามอินทราต่างก็มาดูรถตัวจริงก่อนก่อนก็ได้นะครับนะมา test drive กันก่อนนะครับเราเปิดทุกวันเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะครับแล้วก็ Promotion ของเรานะครับฟรีค่าใช้จ่ายจัดโอนนะครับ ค่าประค่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับมีประกันหลังขายด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันทั้งสองคันนี้นะครับ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะฮะต่างแค่ตัว Mid กับตัว Entry เท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะเราจะมีลงคลิปทุกวันเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมมะ เอส พี Car หนึ่งแปดหก นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ